รู้ว่าผัวรักสมัครสมาน จะคิดแต่งงานเมียใหม่ ดูสิ ใครจะยอมได้ เหมือนไฟมาจี้กลางหัวใจ คิดแล้วก็ให้ห่อเหี่ยว อยากเอามีดกระชากใจชายที่มีนิสัยเจ้าชู้ เห็นเมียเหลือเด่นไม่เอ็นดูเฮ้ยวันนี้ละกูใช้เดียว ขอถามสักข้อขอแก้ไข ฉันมีอะไร ไม่เหมือนเขาเล็กใหญ่ไม่ยอมยอมเยาคงไม่หลอกอีสาวมีเขียวใครจะยกเครื่องไปมันก็ไม่สำคัญ คงจะฟิตกว่าฉันนิดเดียว
โอ้โห
อีนันทยา มึงเล่นกับใครไม่เล่น คนอย่างกูสิโรชินี เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครวันนี้ละมึงตาย
เอาละครับ
หนูเอามาคนละร้อยค่ะแม่
แสดงว่าแม่ไม่เชียร์แล้วแหละ
เคลี้ยงแบงค์ยี่สิบก็ได้ค่ะคุณแม่รับได้หมดค่ะ ผู้หญิงสมัยนี้นี่มันก็แปลกนะ ดูสิ พอพี่ตายปุ๊บ ก็จับเอาน้องทำผัวปั๊บใช่ไหม
หม่อมฉันขอถวายบังคมด้วยเพคะพระพี่นางสโรชินี
ขอบใจนะแม่นันทยา ที่หล่อนน่ะ ยังให้ความเคารพฉันอยู่
แต่ว่าหม่อมฉันนันทยาคิดว่า สิ่งที่พระบิดาพูดเมื่อสักครู่นี้ หม่อมฉันว่ามันไม่ถูกต้อง เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันไม่ใช่ความต้องการของหม่อมฉันเลยแม้แต่น้อย แต่ว่ามันเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อ ซึ่งหม่อมฉันนันทยา หม่อมฉันขัดคำสั่งของเสด็จพ่อไม่ได้เพคะ
ทำไมจะขัดไม่ได้ เสด็จพ่อทรงแก่ปูไหนล่ะ ถ้าหากว่าหล่อนไม่อยากแต่งก็แค่กราบทูลว่าหล่อนไม่อยากแต่งกับเจ้าพี่กฤษดา อ๋อ ฉันว่านะ คนอย่างหล่อนน่ะ มันเป็นอีพวกปากอย่างใจอย่าง
พระพี่นาง
ความจริงแล้ว ก็อยากจะเป็นเมียเจ้าพี่กฤษดาจนเนื้อตัวสั่นไปหมด
หาไม่ได้เพคะ
นันทยา ฉันขอยื่นคำขาด ขอให้หล่อนออกไปจากชีวิตของเจ้าพี่กฤษดาเดี๋ยวนี้
ถ้าพระพี่นางต้องการเช่นนั้น ทำไมพระพี่นาง ไม่ไปทูลขอต่อเสด็จพ่อเองล่ะเพคะ
นันทยามึงกล้าต่อปากกับกูเหรอ
พระพี่นาง
มึงอยากเจ็บตัวแล้วไง
ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าหม่อมฉันไม่ต้องการแบบนี้ อย่าหาเรื่องหม่อมฉันเลย
ไอ้เรื่องมีผัวทำตัวขยันจริงนะแม่นาลือทยา เอ้ย ขยันจะดีไหม
นี่เก็บกดใช่ไหมเนี่ยฮะน้ำเพชร
กิเลสไปเจนชิดชาแหม ทำหน้าตาสดชื่นเคยเป็นคู่รักกับพาราดอนถ้าเกิดเดือดร้อนขัดข้อง ไม่ได้พี่ มึงมาเอาน้องทำที่เป็นของคนอื่น
ไม่ใช่ไหมคะ
เป็นคู่คิดคู่ขาเป็นผัวของข้าทุกคืน เขาเป็นผัวฉัน
ความจริงฉันก็รู้ไม่ได้ ปิดหู ปิดตา
รู้เลยทำไมยังทำ
ตอนนี้จะได้ กับกฤษดา องค์พระราชาหยิบยืน
เดี๋ยว
เป็นเมียตบเมียแต่งอยู่ในตำแหน่งราณี
มันเยอะเย้ย
มันเป็นตำแหน่งที่ดี
มากไปแล้ว
กว่าสตรีคนอื่นต้องทนหน่อยคอยจนแย่ ทุกอย่างยอมแพ้ ตัวยืน
ยอมแพ้เหรอยี่เทีย กูบอกแล้วใช่ไหมเจ้าพี่กิษดา เป็นของกูคนเดียว ถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัวมึงออกไปจากชีวิตเจ้าพี่กิษดากูเลย เข้าใจไหม ไม่มีใครช่วยมึงได้หรอกคนที่นี่เขาก็ช่วยไม่ได้ บอกแล้วใช่ไหมถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัวถ้ามึงไม่อยากตายอย่ายุ่งกับเจ้าพี่กิษดา
ไม่ขามแล้วครับ เฮ้ยโป๊ะโอ้โห ตบของเก่าโชว์ของใหม่ ตบตั้งไงปากแบะเลยนะ
เป็นไงบ้าง เจ็บไหม ฮะ
โอ้ย
เฮีย
โอ้ย เอ็งตัดสินใจเท่าไหร่วะเนี่ย
เจ็บตรงไหนบ้างเนี่ยแล้วเจ็บตรงไหนบ้างเนี่ยฮะ ช้ำไหมเนี่ยช้ำไหม เป็นไง
เจ้าพี่
เป็นไงบ้างฮะ
ไม่ยอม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  เจ้าพี่เจ้าพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงเจ้าพี่ตบหน้าผมฉันต่อหน้าอีนาทีย
ดูหน้าสิ
เอาอีนั่นมาไว้ที่นี่แล้วจะเอาอีนี่ไปไว้ที่ไหน
เฮ้ยหยุด
ไว้ที่เก่าก็ได้
หยุดแป๊บนึงนะ ไปเอาตังค์ก่อน อย่าให้ต้องถึงกับเตะนะ
โอ้โห
นี่
ครับ
จะเตะเมียเก่าโชว์เมียใหม่ เห็นซะด้วย
พี่สาวนะครับ
เทีย มองอะไร
เห็นไหมเขาชอบแบบนักเรียนนักศึกษา
รู้ไหมว่ามาทำนักศึกษาหมดอนาคตมาเยอะแล้ว
เฮ้ย ยังไม่ถึงครึ่งประเทศเลย
หล่อเหลือเกิน
<laughs> นันทยา
อย่าเข้ามาเพคะออกไป
ต้องกลัวพี่พี่เป็นคนที่ไม่น่ากลัวแล้ว
เจ้าพี่แต่ตัวน่ากลัวเลยเพคะ
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ
นันทยา
เจ้าพี่เพคะ
ฮะ
เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว หม่อมฉันไม่อยากให้คนอื่นมายุ่งเกี่ยวด้วย และหม่อมฉันหวังว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้
พี่จัดการให้เดี๋ยว
คงจะเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายนะเบคะ เพราะถ้าหากว่ามีครั้งต่อไป หม่อมฉันนันทยา ไม่ยอมเด็ดขาด
นันทยา
เลือกเอาก็แล้วกันว่าจะชอบของเก่าหรือว่าของใหม่
นันทยานันทยานันทยา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหบอกเลยนี่ไอ้ข้าวหัวงู แหมทำเป็นชอบเด็กที่มึงคุยอยู่ทุกวันนะแกมากูอีก มันไส้
ก็รุ่นประสบการณ์ไม่ต้องสอนสบายตัว
เจ้าพี่เจ้าพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงผมจะไม่ยอมนะดูสิอีนันทยาเป็นไงอยู่ต่อหน้าเจ้าพี่โอ้ยทำเป็นอ่อนโยนอ่อนหวานไม่กล้าสู้มันปากดีแน่จริงอะเรียกมันมาสิคะแน่จริง
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยไงฮะ ฮะ หยุด ระงับอารมณ์และก็สติของเจ้าด้วย คิดก่อน แล้วที่นี่เนี่ย เป็นตำหนักส่วนพระองค์ของว่าที่พระมเหสีของพี่
เจ้าพี่
เป็นแค่สนมเอกมาเหยียบทำไม
ทำไม เมื่อก่อน หม่อมฉันจะเข้าจะออกที่นี่ ไม่เห็นมีใครจะกล้าว่าหม่อมฉันได้สักคน อ๋อใช่สิ เดี๋ยวนี้หม่อมฉันมันไม่มีความหมายแล้ว ที่หม่อมฉันมาที่นี่ หม่อมฉัน จะมาทวงสิทธิ์ความเป็นเมีย มาทวงสิทธิ์ความเป็นแม่ แล้วก็จะมาทวงสิทธิ์ให้กับลูกในท้องของหม่อมฉัน
ไม่ต้องทวงอะไรทั้งนั้น เพราะที่ฉันทำทุกวันนี้ก็เพราะเธอกับลูกยังไงเล่า
ไม่จริง เจ้าพี่ ทำเพื่อตัวเจ้าพี่เอง เจ้าพี่มันเห็นแก่ตัว
สิโรชินี ฉันทำเพื่อเธอกับลูกเธอฟังให้ดีนะ
ไม่จริง
ฉันยอมทุ่มทั้งกายทั้งใจและเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เพื่อลูกเพื่อความยิ่งใหญ่และก็เพื่อเธอ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ไม่จริงเหรอไม่เชื่อเหรอฟังสิ ฉันลงทุนถึงขนาด ฆ่าเสด็จพี่พระดอนฉันก็ทำมาแล้ว
ข้าพระดอน
ใช่
เอาแล้วครับ
เพราะอะไรอ่ะเพราะความยิ่งใหญ่ของฉันและก็เธอและก็ลูกไง
สิโรชินี
จะฆ่าพี่ฉันเองฉันทำได้
เห็นพระองค์
เออคือ
เพราะความยิ่งใหญ่เธอฟังสิ
ทรงวลิน
เออทุเล
ก็เพราะเธอกับลูกนี่ไง
อยู่ไม่ได้แล้วครับ
กลับมาก่อนสิ สิโรชินี
ไอ้กฤษณะ
เสด็จพ่อ